สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างสบายกันดีไหมเอ่ย ถ้าเมื่อคืนนี้นะคะ มีเพื่อนๆท่านใดที่ได้ติดตามซีรีส์เรื่องใหม่ของทั้งสองแพลตฟอร์มแล้วก็อย่างน้อยก็ 10 ตอนกันเลยทีเดียวนะคะ ได้หลับได้นอนกันหรือเปล่าเอ่ย ทางไอฉีอีนะคะ ก็มีตำนานเลือดฟีนิกซ์ค่ะ ส่วนทางด้าน VTV Thailand นั้นก็เริ่มต้นวันแรกเช่นเดียวกันกับวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับหวานนั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้ตามทั้งสองเรื่องเลย เพราะว่ามัวแต่เก็บเรื่องของ เจ้าลู่ซืออยู่นะคะ แด่ฝันของคลื่นลูกใหม่ แล้วก็ตามด้วย High Producer แล้วก็ไปจบลงนะคะ ตรงที่เรื่องของคุณดิลบาค่ะ สืบคดีลับยอดอัยการหญิงนะคะ โอ้โห ดูแบบ <laughs> 6 ตอนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วจากนั้นมีเวลาประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนนะคะ ก็เลยเลือกที่จะกดไปดูเสี่ยวจ้านก่อนนะคะ แต่อย่างนั้นแหละ อย่างที่บอกว่าเที่ยงคืนแล้วไง เปิดขึ้นมานะคะ เห็นศัพท์ไทยแวบๆนะคะ สรรเสริญท่านผู้นำ <laughs> หวานก็เลยหลับไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ ทั้งสองเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ฝันเริ่มต้น แล้วก็ตำนานเลือดฟีนิกซ์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้บนแฟนเพจนะคะ หวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นั้นเพื่อนๆก็พูดคุยกันเรื่องนี้นะคะ ตำนานเลือดฟีนิกซ์แล้วก็วันที่ฝันเริ่มต้นนะคะ ซึ่งแอดหวานก็ต้องเงียบๆไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่ได้ดูเลย ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวตามไปนะคะ สุดสัปดาห์นี้ตามเก็บให้ครบๆเลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็ตามธรรมเนียมนะคะ กระแสวิจารณ์ของชาวเน็ตจีน ต่อรอบปฐมทัศน์นะคะ ของซีรีส์ทั้งสองเรื่องนี้เอามารวมไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ฟังกันเพลินๆไปเลยค่ะ ระหว่างตำนานเลือดฟีนิกซ์จากทางไอชีอีกับวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะ จากทาง VTV Thailand นะคะสำหรับบทความนะคะของบล็อกเกอร์ที่หวานเลือกมาที่จะนำมาแปลแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนั้นจะเป็นของคุณหม่าชิงหยุนนะคะ คุณหม่าชิงหยุนนี้เป็นบล็อกเกอร์ที่มีชื่อเสียงนะคะของแพลตฟอร์ม เนี่ยวงการบันเทิงของจีนนะคะ แล้วก็มักจะรีวิวให้แง่มุมที่ดีๆเกี่ยวกับซีรีส์ออกมานะคะ แล้วก็มักจะดูแล้วหวานว่าเขามีความเป็นกลางมากกว่าชาวเน็ตอื่นๆนะคะ เอาง่ายๆค่ะ เขาก็ได้ประมวลมาแล้วนะคะว่าสรุปแล้วกระแสวิจารณ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ในรอบปฐมทัศน์ของเรื่องฮวาหลงนั้นนะคะ เปิดตัวมา 6 ตอนค่ะ จากทางค่ายของแพลตฟอร์ม iQIYI นะคะนำแสดงโดยจูจิงอี้แล้วก็กัวจุนเฉินค่ะ รวมทั้งนักแสดงอื่นๆด้วยนะคะ ก็บอกเล่าเรื่องราวของความโรแมนติกความรักแฟนตาซีนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับ การปลูกฝังฝึกฝนนะคะความเป็นเซียนความเป็นอมตะนั่นแหละจากเนื้อหาของบางตอนในปัจจุบันนะคะการเล่าเรื่องของละครนั้นคุณหมาชิงหยุนให้ความเห็นว่าค่อนข้างจะเชยค่ะแล้วก็มักจะเน้นถึงความขมขื่นนะคะของนางเอกนั้นเป็นจุดเด่นทักษะการแสดงของจีจิงอี้แล้วก็กัวจุนเฉิงนั้นยังไม่ยืดหยุ่นเพียงพอแล้วก็อาจกล่าวได้ว่าดูแล้วค่อนข้างที่จะ present ออกมาได้น่าเบื่อเรื่องราวนั้นมันเชยเกินไปนะคะจึงเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ตัวละครที่แสดงตามบทบาทนั้นน่ะดูแล้วดูมีความเชยตัวเอกหญิงหรือว่านางเอกนั้นมีพลังพิเศษและตัวเอกชายหรือว่าพระเอกนั้นเป็นผู้รับผิดชอบในการค้นหาที่จะต้องค้นให้พบสิ่งเหล่านี้จากนั้นเนี่ยก็มาถ่ายทำในสถานศึกษาทั้งสองนั้นก็เป็นศิษย์แล้วก็ เป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นอาจารย์ของซึ่งกันและกันแล้วก็จึงค่อยพัฒนามาเป็นคู่รักท้ายที่สุดแล้วก็มีความเป็นความรักที่ผ่านด่านเคาะมาในทุกรูปแบบเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีชาติเดียวนะคะก็มีหลายชาติค่ะเป็นละครแนวแฟนตาซีแบบนี้ก็มันก็ซ้ำๆๆกันมายาวนานเป็น10 ปีแล้วนะคะซึ่งคุณหมาชิง หยุนนั้นใช้คำว่าคือบทละครมันค่อนข้างจะห่วยแล้วมันซ้ำกันมาแบบเนี้ยหลายๆ10 ปีแล้วแล้วมันก็เป็นแบบกิจวัตรคือมันเป็นประจำเกินไปสำหรับการดูแนวเทพเซียนแบบนี้ซึ่งไม่มีอะไรที่พิเศษไม่หวือหวาแล้วก็ไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรนะคะโอ้โหมาเต็มๆเลยนะคะสำหรับคุณหมาชิงหวินค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะบล็อกเกอร์ก็คือคุณหมาชิงหยุนเนี่ยได้ให้คำคอมเมนต์ไว้ว่าคือเรื่องนี้ก็มีสิ่งที่น่าดึงดูดสำหรับผู้ชมนั่นแหละก็คือใช้เนื้อหาที่มีความขมขื่นนั้นเอามาดึงดูดผู้ชมโดยเฉพาะผู้ชมที่เป็นผู้หญิงละครแนวขมขื่นแบบนี้ก็คือเป็นที่ชื่นชอบของทางผู้หญิงแล้วก็เรื่องราวของการถ่ายทำนะคะซึ่งคุณหมาชิงหยุนนั้นให้ความคิดเห็นไว้ว่าการถ่ายทำละครแนวเทพเซียนเนี่ยถ่ายได้ง่ายกว่าแนวพระราชวังเช่นราชวงศ์ชิงหรือว่าแนวรีพับลิกันแบบสาธารณรัฐจีนอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจุดนั้นจะต้องมีพ็อปเยอะแล้วก็ต้องใช้ สถานที่ที่จัดตกแต่งฉากค่อนข้างมากกว่าแนวเทพเซียนซึ่งจะเน้นทางด้านของ CG ใส่เอาทีหลังนะคะละครเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่เป็นผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีชีวิตที่ไม่สมปรารถนาในละครนั้นจะเปิดฉากมาด้วยการบอกเล่าชีวิตของนางเอกที่มีแต่คนรังแกแล้วก็ดูถูกเธออยู่เสมอแล้วก็แนวโน้มสุดท้ายของพล็อตก็จะต้องเป็นการที่นางเอกนั้นถึงเวลาที่แข็งแกร่งแล้วก็โต้กลับนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวตนของนางเอกแล้วก็ในเรื่องของความรักค่ะโครงเรื่องแบบนี้เป็นเพียงความฝันของผู้หญิงที่ชีวิตนั้นไม่สมปรารถนาเท่านั้นแล้วก็ผู้ชมระดับล่างก็จะพึงพอใจเป็นพิเศษกับละครที่ขมขื่นแล้วก็สามารถร้องไห้และหัวเราะไปกับพวกเขาได้ โครงเลือกตั้งแต่ 2-3 ตอนแรกของฮวาหลงฮวาหลงเป็นชื่อจีนของเรื่องตำนานเลือดฟีนิกซ์นะคะเพื่อนๆ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นการซ้อนทับความขมขื่นทุกประเภท มันไม่ง่ายสำหรับนางเอกตอนที่เธอนั้นเป็นคนรับใช้เปรียบเสมือนทาสแม่ของเธอก็ทุบตีเธอ หลังจากที่ไปเข้าสำนักศึกษาแล้วชีวิตก็ยังไม่ง่าย มันไม่ง่ายเลยในการที่จะเข้าไปเรียนในชั้นเรียนที่มีคนในหลายๆระดับ แล้วทุกคนก็สูงกว่าเธอทั้งนั้นเธอนั้นถูกรังแกโดยสุภาพสตรีหมายเลข2ก็คือนางรองนะคะ เนื้อหาประเภทนี้มีขึ้นเพื่อสนองการรับรู้ของผู้หญิงบางคนเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของตนเอง แม่ของฉันไม่รักฉัน และเพื่อนๆที่โรงเรียนก็รังแกฉัน ผู้ที่ดูละครทีวีประเภทนี้ได้ดี อาจที่จะมีการรับรู้ที่คล้ายๆกันนอกจากความเพ้อฝันแล้วก็ความขมขื่นแบบเก่าๆแล้ว ตัวเอกทั้งสองของทีวีซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังอ่อนแอในการแสดงด้วย ความผอมบางของจีจิงอี้นั้นไม่เพียงสะท้อนให้เห็นถึงทักษะการแสดงของเธอ แต่ว่ายังรวมถึงอาหารของเธอด้วย ดาราสาวท่านนี้ผอมโซเหมือนถูกทำร้ายมาทั้งชีวิต แถมมีไม่พอกิน มีคำแสลงในหมู่บ้านของเราเรียกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นชายเหอนิวแปลว่าอะไรเอ่ย <laughs> ใช่เหอนิว เอาละค่ะ เลนสามารถทำให้คนนั้นอ้วนขึ้นได้ อันนี้คุณหมาชิงหวินหมายถึงเลนที่เป็นตัวกล้องที่ถ่ายทำซีรีส์นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามจีจิงอี้นั้นก็ยังผอมเมื่ออยู่ในกล้อง สิ่งนี้ต้องการความเอาใจใส่แล้วก็การดูแล หน้าตาผอมๆแบบนี้นอกจากจะไม่สวยแล้ว ยังดูเหี่ยวอีกด้วย รูปลักษณ์ที่เหี่ยวเฉาทำให้ทักษะการแสดงดูเหี่ยวเฉาไปโดยตรง ไร้ออร่าไร้ไหวพริบ คือปัญหาของจูจิงอี้ในปัจจุบันนี้ ถ้าเธอกินได้มากกว่านี้อีกนิด ออร่าของคนแข็งแรงก็จะปรากฏขึ้น ในฮวาหลงที่เปิดตัวไปนี้จูจิงอี้นั้นดูเป็นตัวละครที่เฉื่อยชาแล้วก็ไม่เต็มที่ในหลายๆฉากที่เธอนั้นแสดง โดยเธอนั้นไม่สามารถจะแสดงความรู้สึกอ่อนเยาว์ของหญิงสาวออกมาได้ อันที่จริงนี่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะการแสดงส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของความรู้สึกทำให้เกิดความรู้สึกน่าเบื่อในชีวิตของนักแสดงอีกด้วย นางเอกดูน่าเบื่อ ละครทีวีทั้งเรื่องมันก็ต้องดูน่าเบื่อ ส่วนสำหรับกัวจินเฉินนั้นน่าเบื่อยิ่งกว่าจูจิงอี้ ตอนที่นักแสดงหนุ่มกำลังแสดงเขานั้นไม่มีพื้นฐานการแสดงออกเลยเช่น เป็นหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาอย่างไร้เหตุผล ซึ่งอ่านได้เฉพาะบรรทัดต่อบรรทัดเท่านั้นแต่ละบท ในละครแฟนตาซีหลายๆเรื่องก่อนหน้านี้ พระเอกนั้นไม่มีทักษะการแสดงมากนัก แต่หายากที่จะเห็นใครบางคนมีมากเกินไปอย่างเช่นกัวจินเฉินแม้ว่าจะกล่าวกันว่าละครแนวแฟนตาซีไม่ต้องการทักษะการแสดงใดๆมากนัก แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ควรอ่านแค่บทเท่านั้น แต่ควรมีความรู้สึกมีส่วนร่วมไปในฉากแต่ละฉากด้วย การแสดงออกนั้นเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของกัวจุนเฉิน เขานั้นยังมีปัญหาคล้ายกันในผลงานละครโทรทัศน์เรื่องอื่นๆที่ผ่านมาของเขา แม้ว่าตัวละครจะต้องแสดงอารมณ์ แต่เขาก็ยังแสดงอารมณ์ออกมาไม่ได้ กระบวนการทั้งหมดดูเหมือนมันไม่ใช่สิ่งที่นักแสดงนั้นควรจะเป็น ในสถานะของการเป็นนักแสดงนั้นอันที่จริงจะต้องมีการพัฒนาไปในค่อนข้างมากในแต่ละเรื่องที่ผ่านมา ไม่เพียงเป็นแค่หุ่นยนต์โดยตรงเท่านั้น เพราะฉะนั้นการแสดงของกัวจุนเฉิงตัวที่เป็นพระเอกนี้ได้ลดระดับนะคะของละครให้ดูน่าเบื่อขึ้นไปอีก เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วบทของพี่สาวและเหล่าบรรดาน้องสาวซึ่งเป็นนักแสดงประกอบในเรื่องทีวีเรื่องนี้แสดงได้ดีกว่าทั้งจุยจึงอี้แล้วก็กัวจุนเฉิงมากๆ พี่สาวน้องสาวที่แสดงเป็นตัววายร้ายชอบรังแกคนอื่น ซึ่งนั่นก็เป็นละครแล้วก็เป็นตัวเพิ่มชูรสให้กับเรื่องนี้พี่สาวนั้นเล่นเป็นคนดีก็แค่เพียงผิวเผิน และเธอนั้นก็ดูอ่อนโยนแล้วก็ดูรื่นรมกว่ามาก บทละครของนักแสดงทั้งสองคนนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ต่างกัน และประสบความสำเร็จให้ซึ่งกันและกัน แม้ว่าทักษะการแสดงจะไม่จำเป็นในละครแนวแฟนตาซี แต่ก็ยังค่อนข้างดูดีหากมีละครที่นักแสดงสามารถแสดงบุคลิกที่แตกต่างกัน อย่างเช่นตัวละครที่แสดงเป็นพี่สาวแล้วก็น้องสาวในเรื่องนี้สรุปแล้วนะคะ คุณหมาชิงหยินนั้นสรุปไว้ว่า เขานั้นคิดว่าละครทีวีเรื่องฮวาลงเป็นละครแนวแฟนตาซีที่คุณภาพต่ำมาก เรื่องราวก็ล้าสมัย ความขมขื่นสะสมและทักษะการแสดงของตัวละครเอกชาย แล้วก็หญิงก็จืดชืดและอ่อนแอทีวีซีรีส์ดังกล่าวสามารถใช้เป็นสื่อการสอนเชิงลบได้ โอ้โหค่ะ อันนี้ก็เป็นการนะคะ การรีวิวของคุณหม่าชิงหยินที่ ค่อนข้างจะ โอ้โห เขาตรงไปตรงมาตามความรู้สึกจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบล็อกเกอร์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งเพื่อนๆที่อยู่ในวงการบันเทิงจีนน่าจะเคยได้ยินชื่อของเขาบ่อยๆนะคะ คุณหม่าชิงหยุนค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ คุณหม่าชิงหยุนท่านเดียวกันบล็อกเกอร์ท่านเดียวกันนี่แหละ รีวิวแล้วก็ให้ความคิดเห็นนะคะของ4ตอนแรกของเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะ ที่มีคุณหลี่ซินแล้วก็คุณเสี่ยวจ้านนำแสดงค่ะ คุณหมาชิงหยุนนะคะ เขียนบทความไว้ว่าเรื่องนี้นะคะ วันที่ฝันเริ่มต้นนี้ออกอากาศวันแรกก็4ตอนนะคะ เป็นซีรีส์ที่น่าจะดึงดูดผู้ชมในกลุ่มของอายุน้อย แล้วก็สำหรับผู้ชมวัยกลางคนแล้วก็สูงอายุอย่างฉันก็คือไม่ใช่หวานนะคะ <laughs> ก็คือคุณหมาชิงหยุนนั่นเองค่ะ เขาก็บอกว่าในเรื่องนี้นะคะ วันที่ฝันเริ่มต้นนั้น จืดชืดไปหน่อยสำหรับ 4 ตอนแรกนะคะในละครเรื่องนี้การแสดงของนักแสดงรุ่นเยาว์หลายคนไม่ว่าจะเป็นเซียวจ้านและหลี่ซินนั้นก็ผ่านการทดสอบเช่นกันนั่นก็หมายความว่าแสดงดีในสายตาของนักวิจารณ์ท่านนี้นะคะคุณหมาชิงหยุนค่ะนี่เขาก็บอกว่าจากมุมมองของผู้ชมถ้าเกิดมองจากมุมมองของผู้ชมที่อายุน้อยแล้วก็คนหนุ่มสาวในเมือง ของปักกิ่งนะคะในยุคนั้นที่มีการต่อสู้ซึ่งเป็นยุคที่น่าสนใจมากในตัวของเรื่องราวของตัวละครแต่ละตัวเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนของวัยรุ่นทำให้ผู้ชมอายุน้อยนั้นเสพติดเรื่องนี้ได้ตัวอย่างที่คล้ายกันก็ได้แก่เรื่องอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น 20 Years of the Underworld ค่ะอันนี้คือเขายกตัวอย่างให้ฟังนะคะซึ่งก็เป็นละครทีวีที่ได้รับความนิยมแล้วก็พูดถึงความเลือดร้อนนะคะของวัยรุ่นจีนในสมัยก่อนนั่นเองค่ะในตอนที่คุณหมาชิงหยุนยังเด็กนั้นนะคะเขาบอกว่าเขานั้นได้ดูภาพยนตร์แล้วก็ละครโทรทัศน์รวมทั้งอ่านนวนิยายแนวประเภทนี้แหละโครงเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรอคอยนะคะการรอคอยของแต่ละกลุ่มแล้วก็มีเรื่องราวของมิตรภาพมีเรื่องราวของการตกหลุมรักและการต่อสู้เป็นสิ่งที่สามารถกระตุ้นฮอร์โมนของเยาวชนได้องค์ประกอบเหล่านี้อยู่ในละครโทรทัศน์ซึ่งง่ายสำหรับผู้ชมอายุน้อยในการค้นหาสิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจให้กับชีวิตและหลังจากการที่ออกเดทแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นคนหนุ่มสาวกลุ่มนี้ที่จะต้องเผชิญกับชีวิตตัวเองแล้วก็ต้องต่อสู้ไปให้ได้เพื่อประสบความสำเร็จบางคนนั้นก็ถูกทุบตีแล้วก็ล้มลงไปบนพื้นบางคนนั้นสามารถที่จะยืนตัวตรงๆได้โดยที่ไม่ล้มลงไม่ว่าละครเรื่องไหนๆตอนจบของละครจะต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปอีกหลายๆปีนานาสาระของทั้งละครโทรทัศน์เรื่องนี้นั้นมีประโยชน์สำหรับผู้ชมวัยหนุ่มสาวอย่างแน่นอนสำหรับผู้ชมในวัยกลางคนและผู้สูงอายุอย่างคุณหมาชิงหยุนนะคะตัวเลขนี้ก็เป็นเพียงอายุนั้นเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเพราะว่าพวกเรานั้นดูทีวีซีรีส์มามากจนเกินไปแล้วในตอนต้นของเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นนี้ก็คือเรานะคะเราหมายถึงผู้ที่ดูก็คือคุณหมาชิงหยุนเนี่ยแหละค่ะต้องเรียนรู้สไตล์ของทั้งผู้ที่เป็นปรมาจารย์แล้วก็ผู้ที่เป็นอันธพาลที่ดื้อรั้นนะคะซึ่งตัวละครที่เป็นพระรองนั้นก็ได้บรรยายเอาไว้ว่าในนั้นแหละเป็นความจริงนะคะที่เขาพูดออกมาตราบใดที่คุณยังต้องเรียนรู้จากผู้อื่นคุณจะล้าหลังผู้เขียนบทคนแรกของซีรีส์ทีวีเรื่องนี้ก็คือมิสเตอร์ชูปิงระดับของเหล่าชูนั้นชัดเจนสำหรับทุกคนอยู่แล้วนั่นก็คือชื่นชมในความเก่งของท่านผู้เขียนบทนะคะเพราะฉะนั้นในซีรีส์เรื่องนี้นี่ก็จะใช้นามแฝงเช่นเดียวกันแล้วก็ใช้ผู้เขียนบทละครถึง2คนเป็นตัวจริงในการเขียนบทเรื่องนี้นะคะ นักเขียนบทรุ่นเยาว์ของเราหลายๆคนก็ติดตามผลงานนะคะของเหล่าผู้อาวุโสเหล่านี้ในละครเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นนั้นนะคะก็จะเริ่มต้นด้วยตัวละครที่เซียวจ้านแล้วก็หลี่ซินแอบเข้าไปในห้องสมุดซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องหนังสือต้องห้ามแล้วก็อ่านอย่างกระตือรือร้นนี่คือการตั้งค่าของเด็กดีฉันก็คือคุณหมาชิงหยุนนะคะเชื่อว่าฉากเหล่านี้ไม่ได้เขียนโดยนักเขียนชูปิงแต่เขียนโดยชายหนุ่มผู้เขียนบทคนที่สองฉันนั้นมีบางอย่างอยู่ในท้องของฉันจริงๆดังนั้นฉันจึงไม่อยากเขียนเกี่ยวกับการแอบเข้าไปในห้องสมุดเพื่อเข้าไปอ่านหนังสือซึ่งณจุดนี้นะคะเราก็วิเคราะห์ได้ว่าคุณหมาชิงหยุนนั้นไม่ชอบฉากเริ่มต้นของการเปิดตัวละครที่ให้นักแสดงพระเอกนางเอกของพวกเรานะคะต้องปีนขึ้นไปทางหน้าต่างแล้วก็แอบเข้าไปในห้องสมุดซึ่งเป็นห้องหนังสือต้องห้ามตรงนั้นนะคะเอาค่ะไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นความคิดเห็นของท่านบล็อกเกอร์นะคะแล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะก็เนื่องจากผู้สร้างนั้นมีของอยู่แล้วนะคะตัวละครที่พวกเขาเขียนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นของการมีของค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องแสดงเป็นรูปธรรมพวกเขานั้นเพียงแค่ต้องพูดอย่างเป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวันเท่านั้นแสงชนิดนี้จะผลิบานในวันธรรมดาที่สุดทันทีแทนที่จะต้องเข้าไปที่ห้องสมุดเพื่อพิสูจน์เรื่องราวทั้งหมดในคราวเดียวเมื่อพระเอกและนางเอกของเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นไปห้องสมุดพวกเขานั้นเรียกได้ว่าเป็นกริยาที่ค่อนข้างหยาบคายสำหรับระดับการแสดงของนักแสดงนั้นฉันค่อนข้างที่จะพอใจฉันก็คือคุณหมาชิงหยินนะคะการแสดงของหลี่ซินนั้นคล้ายกับ The Road of Life โดยมีบรรยากาศชีวิตที่ดูหยาบกระด้างเป็นสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆซึ่งเหมาะสมกับตัวละครแนวสมัยใหม่บางตัวมากกว่าเมื่อเทียบกับผลงานภาพยนตร์และก็ละครโทรทัศน์ก่อนหน้านี้การแสดงของทางเสี่ยวจ้านนั้นพัฒนาขึ้นมากการแสดงของชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้เผชิญหน้าแบบตรงๆกับบทอีกแล้วแต่เป็นการเติมเต็มไปด้วยเหลี่ยมและมุมอันนี้ก็เหมือนกับคำชมนะคะว่ามีลูกเล่นมากขึ้นในความเป็นจริงมันก็ไม่ง่ายเลยที่เสี่ยวจ้านจะนำเสนอให้เยาวชนในเมืองเนี้ยได้ในตอนนั้นเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในยุคนั้นดังนั้นความรู้สึกของเขาจึงไม่ลึกซึ้งดังนั้นหากเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นสามารถมีสถานะประสิทธิภาพในปัจจุบันได้ก็ถือว่าที่ on air มา4ตอนนั้นน่ายกย่องอันนี้ก็เป็นข้อความของคุณหม่าชิงหยุนนะคะเมื่อวันที่2ก็คือวันนี้นะคะ2มิถุนายนทั้ง2เรื่องเลยเป็นเรื่องที่คุณหม่าชิงหยุนนะคะเป็นบล็อกเกอร์ท่านเดียวกันได้วิพากษ์วิจารณ์เอาไว้เรียกว่ารีวิวแล้วกันนะคะเป็นความเห็นของจากบทความทั้งสองนี้เป็นความเห็นของคนคนเดียวนะคะก็คือคุณหม่าชิงหยุนนั่นเองค่ะส่วนสำหรับความคิดเห็นของหวานนั้นคงต้องเงียบสนิทไปก่อนนะคะเพราะว่า ยังไม่ได้ดูเลยค่ะยังดูไม่จบสักตอนหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอดูก่อนเนาะสุดสัปดาห์นี้แล้วเดี๋ยวเรามาใส่กันบ้างนะคะส่วนเพื่อนๆล่ะคะที่ดูกันแล้วมีใครที่ได้ดูแล้วทั้งสองเรื่องหรือว่าดูเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้วนะคะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเห็นด้วยกับคุณหม่าชิงหยุนในประเด็นไหนหรือว่าไม่เห็นด้วยเลยคือความคิดเห็นของเราเป็นอย่างไรก็สามารถที่จะแชร์มาได้นะคะแอดหวานอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะแล้วเดี๋ยวแอดหวานก็จะ <laughs> มารีวิวของหวานบ้างนะคะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอให้หวานได้ดูก่อนละกันค่ะมีความสุขกันมากๆดูละครให้มีความสุขนะคะหวานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ